ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้า อานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ประกอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน น้อมนำถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
เชิญค่ะ
ซึ่งจำพรรษาการ ถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าพระกฐินทานนี้
ขอยืนได้ไหม
กระทำ กฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ